เบนชลาทิศฟาดปมวัคซีนโควิดฉีดครบโดสแล้วยังติดเพื่อ จากประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ที่หลายคนสนใจอย่างมาก เพราะหลังจากสาวแพนเค้กเขมนิจออกมาประกาศติดโควิดทั้งๆที่ฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มก็ทำเอาหลายคนตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก ล่าสุดนักร้องคนดังเบนชลาทิศได้ออกมาอัปเดตเฟซบุ๊กของตนเอง โดยมีข้อความว่าเรื่องด่วนสุดตอนนี้คือเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ให้คนได้กลับไปใช้ชีวิต ได้ทำงาน ได้มีรายได้ เขาจะได้ไม่ออกมาก่อนด่ากันแบบนี้นะจ๊ะ ละอย่ามาวัคซีนที่ดีที่สุด คือวัคซีนที่เร็วที่สุด มันต้องการติดสิ ไม่ใช่จะมาพอใจแค่การตายมะแล้วก็ยอมติดขึ้นเปล่าๆ ฉีดครบโดสละ ก็ยังติดเพื่อ จากนั้นไม่นานหนุ่มเบนก็โพสต์เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความเพิ่มเติมว่าการที่คนเราจะเรียกร้องต้องการในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับตัว ก็เป็นเรื่องปกติเปล่าวะจ๊ะ ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ขอขอบคุณเฟซบุ๊กเบนชลาทิศ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสยามรัฐค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ